เครื่องแน่นๆแบบนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับก๋วยเตี๋ยวหลอดแป้งสด สูตรทำง่ายๆในกระทะ ไม่ต้องมีแป้งเส้นใหญ่ใดๆเลยนะคะ ทำง่ายมากๆ เราก็ผสมแป้งเองง่ายๆแบบนี้นะคะ เป็นแป้งสด แล้วก็น้ำจิ้มสูตรเด็ดของเรา แล้วก็อันนี้ค่ะ ไส้ง่ายๆ มีอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ หน้าตาดีแบบนี้ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เรามาผัดไส้กันก่อนเลยนะคะ นี่คือเต้าหู้แข็ง เอามาหั่น เอ่อ เป็นลูกเต๋าแบบเล็กๆนะคะ ผัดให้เขาเหลืองหอมก่อน ตามด้วยหมูสับ เอาไปผัดให้หมูสับร่วนสุกก่อนค่ะ สุดท้ายถั่วงอก เพื่อนๆจะมีผักอื่นๆหรือเนื้ออื่นๆใส่ลงไปได้เลยนะคะ เจ๊ปานก็ใส่ประมาณนี้ ปรุงรสง่ายๆด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็พริกไทยค่ะ ผัดแห้งๆนะคะ เพราะว่าเราอยากได้เป็นแบบ เอ่อ แห้งๆ สุดท้ายนะคะ โรยต้นหอมซอยลงไป ทุกอย่างสลบสุกหมดแล้ว เอาขึ้นได้เลยค่ะ พร้อมเป็นไส้ก๋วยเตี๋ยวหลอดแล้วนะคะ ในส่วนของแป้งทำปากหม้อนะคะ เจ๊ปานใช้แป้งสองตัวนี้ เป็นแป้งข้าวเจ้า ห้าช้อนโต๊ะ และก็แป้งมัน ห้าช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ คลุกเคล้าแป้งให้เข้าเนื้อกันนะคะ แล้วเราจะใส่น้ำสะอาดลงไป น้ำค่อยๆใส่นะคะ เพื่อให้แป้งละลายเป็นเนื้อเดียวกัน เราจะไม่ให้เหนียวข้นจนเกินไป และไม่ให้น้ำเนี่ย เอ่อ ใสจนเกินไปนะคะ เอาพอดีพอดี ได้ความข้นของแป้งประมาณนี้เป็นใช้ได้นะคะ เตรียมพริกนะคะ เจ๊ปานเอาพริกจินดามาตำมาบด ตามด้วยกระเทียม กระเทียมตำนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาลมะพร้าว ไม่มีใส่น้ำตาลทรายได้ค่ะ น้ำส้มสายชู ซีอิ๊วดำหวาน สุดท้ายนะคะ อันนี้น้ำต้มสุก เพื่อนๆสามารถนำไปเคี่ยวได้นะคะ แต่เจ๊ปานใช้สูตรง่ายก็คือ สูตรใช้น้ำเดือดๆน้ำต้มนะคะ เราก็จะคลุกเคล้าเครื่องปรุงทุกอย่างให้เข้าเนื้อเข้ารส เอ่อ ตัวรสชาติเนี่ยเพิ่มรสตามชอบเลยนะคะ เปิดแก๊สไฟอ่อน ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ตั้งกระทะ ทาน้ำมันในกระทะให้ทั่วนะคะ เวลาเรา เอ่อ ใช้แป้งราดลงไปในกระทะเนี่ย จะได้ไม่ติดกระทะค่ะ เราจะใส่แป้งลงไปหนึ่งทัพพีนะคะ แล้วก็ราดให้ทั่วๆกระทะเลยค่ะ เอาแบบบางๆนะคะ เกลี่ยให้ทั่วๆกระทะแบบนี้ แล้วใส่ไส้ลงไปเลยค่ะ ปริมาณตามชอบเลยนะคะ รอให้ร้อนระอุสักครู่ แป้งร้อนสุกทั่วแล้ว ค่อยๆพับแป้งนะคะ ให้ประกบกัน ได้ประมาณนี้นะคะ ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าแป้งจะหมดหรือไส้หมดนะคะ ผักชีโรยหน้าหน่อยนะคะ เพิ่มความน่าทาน และโรยกระเทียมเจียวเพิ่มความหอม แล้วก็ทานกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของเรา สูตรทำง่าย เท่านี้ก็ได้ก๋วยเตี๋ยวหลอดสูตรทำเองง่ายๆ ก๋วยเตี๋ยวหลอดแป้งสดสูตรอร่อยของเราแล้วค่ะ เวลาจะทานนะคะ เราก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลย ใช้กรรไกรตัดได้เลยนะคะ เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่าน่าทานมากๆ ทำง่ายด้วย เราก็ราดน้ำจิ้ม พร้อมทานแล้ว โอ้โห เครื่องแน่นๆแบบนี้เลยค่ะ สุดยอด เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ อร่อยมาก เพื่อนๆต้องลองไปทำดูเลยค่ะ อร่อยจริงๆ เจ๊ปานขอตัวไปทานก๋วยเตี๋ยวหลอดแป้งสดก่อนนะคะ สูตรทำเองง่ายๆในกระทะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ